สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ได้จัดกิจกรรมชัยภูมิภูมิใจขจัดความยากจนของตลาด ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด นางดาราณีผิวขาว พัฒนาการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นายวัชระสวัสดิ์ศรีประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นางบุญเมืองชาตัน เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ซึ่งกิจกรรมชัยภูมิภูมิใจขจัดความยากจนของตลาด กลุ่มเป้าหมายคือครัวเรือนเปราะบาง และครัวเรือนประสงค์ต้องการฝึกอาชีพรวมจำนวน 20 คน โดยฝึกปฏิบัติอาชีพทำแหนมกระดูกอ่อนหมู และการเพาะเห็ดนางฟ้า ณ วัดบ้านโนนงิ้ว ตำบลบ้านบัว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นช่องทางในการพัฒนาอาชีพและการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง